สวัสดีครับ เนื้อหาต่อไปเป็นการสาธิตการจัดการบทความ บทความที่เราจะใส่เข้าไปใน Joomla นะครับ ได้มีการจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ดังที่ปรากฏที่หน้าจอแล้ว ประกอบด้วย Section นะครับ Category แล้วก็ Item เราจะเริ่มจากการเข้าสู่ส่วนดูแลระบบ ที่หน้าล็อกอินก็ใส่ username แล้วก็ password ของผู้ดูแลระบบ เราจะเริ่มจากการสร้าง section นะครับ ที่ชื่อว่าบทความขึ้นมาก่อน ไปที่เมนู Content Section Manager แล้วคลิกปุ่ม New หน้าที่เห็นเป็นหน้า New Section นะครับ เราก็กรอกรายละเอียด Section ลงไป แต่ว่าในชั้นนี้นะครับ ผมขอให้กรอกไปแค่ 2 ส่วนก็คือ ตรงส่วน Title กับ Section Name นะครับ Section เราชื่อบทความเราก็กรอกไปทั้ง2ช่องว่าบทความเลยครับ เสร็จแล้วก็ กดปุ่ม Save เราก็จะได้ Section ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Section บทความ จากนั้นเราไปที่เมนู Content เลือก Section Content by Section จะมี Section ใหม่ชื่อบทความนะครับ แล้วก็เลื่อนไป Add Edit Category หน้านี้เป็นหน้า Category Manager นะครับ Category ที่เราจะสร้างนะครับ มีอยู่ 3 Category 1.1 1.2 1.3 เราเริ่มสร้าง Category แรกเลยนะครับ คลิกที่ปุ่ม New ตรง Category Title นะครับ เราจะใส่ข้อมูลสบอ แล้วก็ Category Name ก็ข้อมูลสบอเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ Save จากนั้นนะครับมาดู Category ต่อมาคือกิจกรรมข่าวสารก็ New อีกครับ ตรง Category Title นะครับ ก็ใส่คำว่ากิจกรรม ข่าวสารนะครับ ก็คือกิจกรรมและข่าวสารนั่นแหละครับ Category Name ก็เป็นกิจกรรมข่าวสาร ตัดและออกนะครับ ให้มันสั้นๆ เราก็ได้ Category มา2แล้ว ต่อไปก็ New อีก อันนี้ผมย่อเลยนะครับ เพราะเห็นว่าขั้นตอนก็ดูซ้ำๆ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะได้ Category ดังรายการต่อไปนี้ พอเสร็จเรื่อง Category แล้วนะครับ ต่อไปก็ว่าด้วย Item Item อันแรกนะครับ วิสัยทัศน์ เราต้องดูว่าวิสัยทัศน์นี่อยู่ใน Category ใดและอยู่ใน Section ใดด้วยนะครับ ไปที่ Content เลือก All Content Item All Content Item ก็เป็นที่รวมของ Item นะครับ ที่อยู่ทุกหมวดหมู่ ซึ่งขณะนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่างก็ คลิกที่ปุ่ม New ครับ เพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ หน้านี้ก็ให้กรอกรายละเอียดของ item นะครับ เราก็เริ่มกรอกเข้าไปเลยนะครับ item แรกดูอีกทวนอีกครั้งหนึ่งวิสัยทัศน์ Title กับ Title Alias นะครับ Title ก็คือชื่อของ item นะครับ Title Alias นี่เป็นชื่อเล่นหรือชื่อสำรอง ผมแนะนำให้กรอกเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ค่าที่เราใช้งานจริงๆ น่าจะเป็นค่า Title นะครับ ส่วน Title Alias นี่ผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าใช้ที่ไหนนะครับ เลือก Section ให้ถูก เลือก Category ให้ถูกนะครับ ส่วน Intro Text นะครับ เป็นเนื้อหา เราก็ใส่อะไรทิ้งๆไว้สักประโยค2ประโยคนะครับ ส่วนเนื้อหาที่สมบูรณ์เนี่ยเราค่อยมาเติมมาทีหลัง เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save ได้ item ที่ชื่อวิสัยทัศน์ขึ้นมาแล้ว อยู่ที่ section บทความนะครับ Category ก็ข้อมูลสบอ เราจะอาจจะตรวจ section Category ที่นี่ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ item ต่อไปเราก็ new สมมุติว่าผมเพิ่ม item เข้าไปทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงส่วนรายการ item ก็จะปรากฏดังหน้าตาที่เห็น